เราพัฒนาไปทำไม เพื่อมีโอกาสรายได้มั่นคง ความสำเร็จในอาชีพ ทักษะที่หลากหลาย ทุกอาชีพต้องพัฒนา อาชีพมั่นคง ชีวิตมั่งคั่ง เริ่มที่การพัฒนาอาชีพ
ในห้องเรียนธรรมดา เด็กคนหนึ่งกำลังจินตนาการถึงอนาคตที่ไม่ธรรมดา แต่จะเป็นอะไรก็ได้จริงหรือ ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเอง
ความสำเร็จ เริ่มจากการมีทักษะ เป้าหมายที่ชัดเจน ความมีวินัย และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คือพลังเงียบที่ผลักดันเรา การรู้จักปรับตัว มนุษยสัมพันธ์ดี และบุคลิกที่มั่นใจ คือเสน่ห์ของมืออาชีพ
การรู้จักปรับตัว มนุษยสัมพันธ์ดี และบุคลิกที่มั่นใจ คือเสน่ห์ของมืออาชีพ